สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกม zombie นะครับผมแล้วผมเกิดห้อง อุ้ยอะไรเนี่ย30,000เลยวะอุ้ยการกลับมา ไม่เสียนะครับขอไม่เสียนะครับฟังรู้ตัวเองไม่รู้เรื่องครับเฮ้ยนะนะ ตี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 รู้ อุ้ยที่ตังแล้วปะเนี่ย จ้าเราเราเราต่อยต่อยมาได้แล้ว จ้า ไฮโย มันนี่ อัพสักอย่างแล้วกันอุ้ยอันนี้ไม่ได้อัพเลย11นะเข้า11นะ เข้า14แล้วเข้า14โอ้โห3,000แดงโอ้โหเข้า12แล้ว อุ้ยตีตีตีอุ้ยหลายพันเลย เราจะมาค่อยๆรีบตีนะ เราต้องช่วยตีช้าๆแล้วเราจะไปหาบอลเลยแล้วกัน โอเคบอลมาละ มา เรารีบจบแล้วรีบไปเลย ฟาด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  อู้อุ้ยชีวิตผมไม่ตังค์7,000เมาอ่านไม่ออก แง่ช่างเมา แต่ว่าไม่มีเพชรอะ เสียดาย เจ้ายันไม่มีเบส บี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 ตังไม่มีตังค์ ดูมาดูมา เชี่ยอะไรเนี่ย โอ้ โอ้โหโอ้โหโกง โกง เจอ zombie มาช้ามากอะดูดิ แล้วผมไปฆ่า zombie มากกว่า อยากเอาไอ้ เล็กน้อย เอซี่เหรอวะ พูดอย่างอะ เอาเจ้าพูดอย่าง ครับ โอ้ย มันน่าได้ พลังวิชายุทธ อัพของกัน ก็ อย่าง กูมากูมา อายุ ก็ กงจักร ที่ต้องมาสามโอ้ก็ดี โอ้ก็ดีเลยอะไรวะ 5,000ไม่น่าซื้อจริงๆเลย ฮะเหลือ50 วิ อุ้ย อะไรบ้างแล้วเนี่ย อันนี้ขอซื้อหนึ่ง อันนี้เหมือนว่าจะไม่มีตังค์ มีแค่10เพชร แป๊บนึงสิฝ่า น่าเลย อุ้ยมาละ กระบองนี่น่าจะโกงแล้วเนี่ย มาแล้ว ฟาดฟาดฟาด พี่เขียนแล้ววะ มันวะเพลงเนี้ย โอ้ยใหญ่เนี่ย <laughs> ยังกลับมาแล้วเว้ย42,000ไม่อัพของเลยเหรอวะ อัพพร้อมกัน เราต้องอัพให้ อุ้ยเฮียลืมอัพ เบสบอลเบสบอลเบสบอลมา สะสมความโกรธอะ อุ้ยพิซซ่า เอ็งโกงไปเปล่า แบบนึงขอจัดการให้ถึง30ก่อน30แล้วไป นี่ไปซะ อะไรเนี่ย จัด ไม่ต้องไม่ต้อง อะไรวะ เสื้อ ตึง10,000แกแมนแมนใส่ เดีย ไม่เอาไปแกก่อน เอ้ย เอ้ย เอ้ยตังครบพอดีแล้วว่ะ แม่ เสื้อสวยๆกลายเป็นเสื้อนี้ซะแล้วนี่ โอ้ my god การมาแม่ ไอการมา ชีคือภาษาเขียนร้องเพลงอ่ะอ๋อไม่ติด เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเก็บตังค์เก็บตังค์โอ้ตังค์5,000เลยปะ นี่ฉันไม่ตังค์ไม่ตังค์เยอะเลยเหรอวะ ไม่วะ ไม่เคยเลยวะ โอ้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 มันวะ ไม่เหมือนวะ จริง อุ้ย อย่างไร มันหมัดรับเท้ากูมาละ เออ เออ ทันหนึ่งว่า หนูได้ทันและทันเลย ลมเหรอ 13อาหาร อะไรอ่ะ อู้ไม่มีตังค์ เรียกว่าโอ้ย ท่าไหนเหรอวะ เอ๊ะ ไม่ใส่แล้วทำอะไรเลย ต่อยเนี่ย ดู นี่มันประเทศไหนกันแน่วะ บอลเกงกิฮะ บอลเกงกิ บอลเกงกิ โอ้แต่ถือว่าตัวนี้ดีนะ บอลเกงกิอ่ะ เข้าไปดีเลยวะ แล้ว ครบเลย ไม่หาก็ได้ที่ เขาก็จะป่าเลย เวล5เลย จิปปี้จิปปี้ จับปะจับปะ ปิดเกมมิ่ง โอ้ยบุกหาของ บุกหาอะไรกันวะ เจอเขาบอกกูฟาดตาย ไอ้พวกเป็ด บอลจริงๆ ไอ้บัส โอ้โห บ้านใหญ่ อู้ มาไม่เหมือนกับตัวที่มันโชว์เลยว่ะ มา หมัดและมวยเจอมวยไทย หมัดและมวยแล้วจะเจอมวยไทย โอ้ยง่าย อู้ Good good job นี่ด่านนี้ก็จบแล้ว คิดว่าผมคงได้จบด่านเนี้ยผมว่าผมคงได้จบตอนที่ แต่จะผ่านบอสอันนี้ไปก็จบไปเลยนะ เชีย โอเค ใช่เราได้ใหม่บ้างแล้ว ไปพัฒนาต่อที ตังหมดแล้ว คิดหาพอเนี่ยเนี่ยเนี่ยมึงช่วยกูสู้ได้ไหม มึงก็เป็นคนเหมือนกันไอ้คนไร้บ้าน ฮึ ไหนวะเสียง โอ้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  เหรอ โอ้ ที่ด่านนี้จะสนุก แต่คนหาแล้วแม่งพุ่งแบบนี้ได้ เดี๋ยวจะจบตอน9วิสุดท้ายนะ โอเคผมกลัวมันหมดมากเลย
Shopping mall.
จบแล้วครับ งั้นผมขอใกล้จะตัดจบนะ อะไรวะ อะไร เกม อะไร โอ้โหอีกนานเลย กูจะรีบบุกแล้ว เดี๋ยวไม่ต้องห่วยตัวหลัง ไอตัวหลังก็ช่างมัน อย่าไม่ฆ่าตัวหลังแม่งก็ดี ไม่ค่อยเสียเวลาหรอก แต่เราจะไม่เสียเวลาตัวหน้าแหละ ก็ต้องใช้ข้างนะ เออ เออ ยัง อู้ โอ้โห โอ้16,000 งั้นผมขอตัดจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย